ขึ้นมาก่อน ก่อนหัวเพชรขึ้นมาก่อน
เอาเขาเนี่ยเนาะเขาตามมาดูยูทูบเบอร์เนาะ
อืมน่าให้จะหน้าแบบจะสักจะสั่ง ขี้ไล่นะคนหนึ่งเกิดมา
มึงมานี่กูเถียงมึงไม่ทันเลย
เกิดมาขี้ไล่ครับเนี่ย
ตอนมึงยังไม่มาเนี่ยกูเถียงทันหมดทุกคน ตายแล้ว
จะยิ่งสุกช้าน่ะ โอ้โห เกิดกำลังจะ
เปาซาเปานอร์เวย์ค่ะ
กำลังจะบอกว่าปลาทั้งกัวสำหรับพูดใหม่สิแมม
ซาลาเปานอร์เวย์ค่ะ
ตามนั้นเลยจ้า ไม่มีขนมจีบเหรออยากกินขนมจีบอ่ะ มีขนมเปาอยากกินขนมจีบมีขนมจีบอยากกินซาลาเปา
แกบ้านนี่แส
ไหนคนเป็นแก้วไปไหนวะ
โอเค
ขอกาแฟหน่อยได้สักแก้วหนึ่ง
ไม่ต้องเอามาให้นะคะไม่เอา ไม่เอาจ้าขอบคุณที่นายหลังไม่ต้อง
ดีๆแล้วได้ไปต้มน้ำแล้ว
ไม่เอาจ้าพอดีกิน original มาเมื่อกี้เนี้ย
นอนมาแล้ว
จ้ามันลดราคาสิบสองอ่ะ โอ้ยคนหนึ่งเบ้าคนหนึ่งซักเฮ็ดจะได้ละประเทศนี้คนหนึ่งเบ้าคนหนึ่งซักแหม
เสาหน้าเตรียมนะ
อ๋ออันนี้ต้องรอดูงานงานอีเวนต์เยอะจ้า เต้นให้เบิ้งนะเอม่าเอม่าโซเฟียเต้นให้ป้าเข็มเบิ้งนะ
บอกพี่ออนแต่เวลาไปอยู่มารี
เต้นงาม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 
พระเทคบัสเกตติ้งไง
เออ
เราก็อยากไปสั่ง
ไม่เอาออกมา
เออกำลังแบ่งสัดส่วนแบ่งพูดเนื้ออะไรพูดละห้าร้อยน่ะรู้จักไม่พูดน่ะภาษาอีสานน่ะ
อันนี้ พูด
กองหนึ่งก็กองละห้าร้อยอ่ะ ยุคเก้าสิบนะถ้าไอแทนคำว่าจับอยู่นะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วคำว่าจุงจุงจับอ่ะ เดี๋ยวเราก็ชิเมื่อนับประคำเราแล้วนอน
น้ำลูกพี่เดือดสองรอบแล้ว
เออ
กาแฟพี่ไม่ได้สักที
ก็ว่ามันมวนในแม่น้ำผู้ใหญ่ผู้หยางเจ้า
น้ำพี่แหม่มคิ้วยาก
โอ้ฝนตกแน่เสาร์หน้าน่ะ
เหรอ
สิบหกองศาว่าสั่น
อืม
แล้วก็เก้าองศาตอนดึก
เมื่อเบอร์นี้เปิดยูทูบเบอร์ ไอ้กูกูรำคาญไปแล้วยูทูบเบอร์อย่างเงี้ยนี่มายูทูบเบอร์สองนี่นะ
ไปไกลๆฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ คิดว่าฉันอยากจะถ่ายเธอมากเหรอแหม่ม
โอ้ยนี่นี่เอาจะมาเต็มๆเลยเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย
หุบปากของเจ้าเดี๋ยวนี้ อ่ะพูดอังกฤษ พูดภาษาอังกฤษเหรอ
Chicken chicken like this Chicken beef แม่เห็นที่
อืม
TikTok ที่เขาทำ
อ๋อเหรอที่ TikTok เหรอ
เอา เอาไก่กินแล้วก็ chicken like this
อืมอืมแต่อันนั้นเป็นช็อกโกแลตนะไม่ใช่ไก่
Chicken like this Chicken like this แม่
เอาก็ได้โปมึงดูโปโบมัดผมงามแต่เอามันซื้อมาจากเมืองไทยบ่เนี่ยผู้ใดเนาะ
แม่
ใครเนาะซื้อให้จ้า
แม่ดู Bytte vann.
ทำไมมันเป็นอะไร หนูไป หนูไปเปลี่ยนเองค่ะเป็นสาวแล้วโตเป็นสาวแล้ว
แม่ดูแม่ดู Chicken like this
อืมมาใส่ปลาเข็มป่ะโซเฟีย
Chicken like this Chicken like this Chicken like this
อ่ะเต้นให้เบิ่งดูเอ็มม่าเอ็มม่าโซเฟียเต้นให้เบิ่งจักเพลงดู อืม อ้าเสียงขวดโคกอีกุ้งไหม
อ๋อไอ้มันก็ถ่าย
ถ่ายถ่ายอยู่ <coughs> เอ่อถ้าหนูจะกินน้ำนะ
ตับทอดเป็นติ่งๆนะ
อืม
อันนี้แค่นิดเดียวนะ
ไหน
เนี่ย
เอาอาหารเช้าเนาะแค่นี้ก็เอาหัวหรูหลาแล้วหากินยากนะเอ็มเหนือน่ะ อืม
อืม เส้นเนี่ย โอ้ย ไม่พี่กิน
อันนี้เอาเสียงหนูอืมเอาเยอะๆไม่อ้วนหรอกจ้ะ
ว่าแบบ
หนูเอาน้อยๆเพราะหนูอ้วนแล้ว กล้วยบดชีจ้า
ไม่น้อยอะไร
สูตรสาวเชียงใหม่
ไม่ใช่มันชอบกล้วยแข็งนี่แหละ
อืมชอบของแข็งก็ไม่บอกมา นะจ้ามากินอ่ากล้วยบวชชีนำกันจ้าอาหารเช้ากิน กินลาบอ่าลาบเหนือด้วยค่ะเมื่อกี้ลาบหมูเหนือ แซ่บแซ่บรสมันจีจัดเสร็จแล้วแล้ว บอกว่าบ่กินบ่กินพี่เจียมยังมาคุ้มกินอันอันนี้ต่ออาหารเช้าพ่อแม่ กลับบ้านแล้วจ้า เบิ่งบัดนี้เอ็มม่ากับโซเฟียอยากเล่นน้ำกันมื้อนี้วันอาทิตย์ พ่อเอ็มม่าเข้ากลางคืนน้ำกันให้เพิ่นนอนก็อยากกันสิเอาโซเฟียกับเอ็มม่าไปเล่นน้ำกันอยู่บ้านแม่เอ็มม่าย่ามันเสียงดังนะมาจากคุณสานอนอยู่ว่าคุณสาดานะจ้า วันนี้ก็เลยก็เลยพี่เจียมก็เลยว่าเอาเด็กไว้นี่ก็ได้เข็มเดี๋ยวพี่ไปส่งเองว่าซ่าน ก็เลย มาสะดอกก็เลยมาบ้านผู้เดียวเจออย่างข้างทางก็เลยแวะทาย เอาพี่น้อง ทุ่งสีทองแหมดอกไม้เหลืองๆที่แม่มาว่าสิพาไปทายเบิ่งนะอีกหมองนึงก็งามโอ้นกแหม มันก็หยอกกันมันสู้ไม่เบิ่งเนาะ งามเนาะมากก็กินยาอยู่เป็นธรรมชาติดีแม่ เป็นอะไรที่สวยงามจ้ะต่อไปทางขวานี่เป็นแคมปิ้งเลยจ้ะเป็นแคมปิ้งเขาเจ้าให้มาพักนี่มันมีธงชาตินั่นแหละให้มาพัก ช่วงหน้าฮ้อนหน้าศุกร์เสาร์อาทิตย์จังซี่ละมาพัก
ห้องละ โอ้ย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  ฮะ เนี่ยเอ่อ สวัสดีค่ะกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
โซเฟีย อ่าเอาเอาสวยๆพร้อมกันกันแล้วแล้ว สวยๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอ็นกังทิน
สวัสดีค่ะ
อ่าฝ่ายฟีนโกโพทู
คลิปนี้ก็พอจะมีเลยเนาะ ถ่ายดอกไม้ ข้างทางดอกไม้ดอกหญ้าให้เบิ่งก็งาม มันเป็นคล้ายๆใบมันคล้ายๆไอ้ ดอกดาวกระจายบ้านเฮานะจ๊ะเห็นบ่ใบมันนะ ลากาดอกมันนี่มันคล้ายๆดอกลิปปันหรืออย่างที่เขาจะเอามาเฮ็ดเป็นน้ำมันพืชนะจ๊ะมาจอดลงนู้นนะงามบ่ งามเนาะ เหลืองก็มีเหลืองลายแบบเนาะเรือว่าท่านก็งาม ช่วงภูแก่อีสเตอร์งามเนาะ <laughs> มาโอ้ยงามงามได้กินหญ้ากลางดอกไม้งามๆเนาะสุเนาะมาก็ได้ อืม สมบัติเดินทางของแม่เอ็มม่านะ อ่า คลิปนี้ก็พอสำนี้แหละเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแม่เอ็มม่านำหน่อยด้วยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย